I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out.
สวัสดีขอให้พี่น้องตั้งหลาย วันนี้ก็เจอกับสาวสวยใต้หลงอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็ยังจะมาไลฟ์ขายของนะคะ เพราะว่าเราเปลี่ยนอาชีพแล้ว <laughs> ขาย ขายแว่นตา ก็คือแบบสาวไต้หลงเขาว่างนะคะเขาก็เลยชวนน้องเหมยมา แบบเอ่อ มาไลฟ์ขายแว่นตาให้ทางแบบเพื่อนๆทางพม่านะคะ ไม่ได้ขายให้แถวนี้นะคะ เพราะว่าเพื่อนเขาอยู่ทาง เอ่อมันตะเลก็มีเยอะนะคะ ก็เลยจะมาไลฟ์ขายในเฟซของเขานะคะ เฟซของอ่าถ้วยคำนะคะ ก็จะขายไป ทางพม่านะคะ จะส่งไปทางพม่านะคะ ถ้าได้ขายนะก็ก็เพื่อนๆเขาก็มีทางพม่าเยอะนะคะเขามาติดอยู่ตรงนี้มาติดโลกอยู่ตรงท่าขี้เหล็กนะคะ โอเค วันนี้แปลกๆนะคะ หน้าตาเอ้ยก็คือใส่คอนแทคไว้นะคะ ใส่ big eye ไว้นะคะ ก็เลยดูแปลกหูแปลกตานะไม่ใช่อะไรนะคะเออตอนนี้ก็เดี๋ยวจะ เตรียมตัวเตรียมของเตรียมอะไรกันแล้วก็จะมาไลฟ์สดขาย อีกวันหนึ่งนะคะ ก็วันแบบเบื่อๆว่างๆนะคะ ไม่มีอะไรทำก็หาอาชีพทำไปค่ะ นี่นะคะ ก็จะเตรียมตัว กันแล้วนะคะ อีกสักครู่นึงก็จะไลฟ์ขายแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะมาให้ดูเบื้องหลังนิดๆนะคะ ถ้าไม่เปิดเพลงนะคะ ถ้าเปิดเพลงก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงพวกเรา อาจจะเอาเสียงอย่างอื่นใส่นะคะ ถ้าเงียบเหงาเกินไปก็กลัวเขาแบบเหงาๆนะคะ ต้องเปิดเพลงให้เขาฟังนิดนึงนะคะ มันถึงจะตื่นเต้นอะไรอย่างนี้นิดนึงนะคะ นี่ เอามาเออ มีอ่ะแถมอันหนึ่งก่อน นี่นะคะ จะมาขายขายก็จะมาใส่ให้ดูนิดๆนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างคะ นี่นะคะ ไม่เห็นตัวเอง <laughs> เป็นจังไดนะคะ ก็จะประมาณนี้มันมีสีหลายๆสีนะคะ โอเค เนี่ยเอาวางได้หันอายอม เออก็ตอนนี้มีทั้งแว่นตาคอลลาเจนเจ๊หอมนะคะ มีอะไรเอาออกมาขายหมดค่ะ ก็ อ่ารับเข้ามาอีกทีนะคะ แล้วก็ขายราคาตามเขา แล้วก็เรากินแค่ไม่กี่บาทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อยู่วันว่างๆก็เลยทำแบบนี้นะคะ นี่นะคอลลาเจนอะไรก็มีเตรียมตัวนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่จะมาให้ดูกันเต็มอิ่มนะคะ ตอนนี้ก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มไลฟ์ขายแล้วนะคะ
Hello
มิงกะลาบา
တိုက် လေးစပါပြီနေ
มิงกะลาบา
ာ် မင်္ဂလာပါ
นี่นะคะ มีสองคนไลฟ์กันอยู่เนี่ย <laughs> ไลฟ์ขาย
ဟိုဒီမှာလည်းမလာ သေး
บ้ามลาเด <laughs> อันนี้ก็จะเป็นภาษาพม่าหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาขายให้เพื่อน เฟซเขามีแต่เพื่อนพม่านั่นลาบีตยามิงกะลาบาบาเลย
မင်္ဂလာပါအော်နှစ်ယောက်တက်လာပြီဒီနေ့ကတော့မျက်မှန်လေးတွေရောင်းမှာပေါ့နော်
เต็มาเอาเต็มา อันนี้ได้ประโยชน์
Hello
อ่าได้ประโยชน์แน่
อืม
พี่เราตัดยาอะไรเลย
က မလဲ
แล้ว ข้าวอันดีก็ตัดไปหางลีก็เปิ้นกันอันนั้นลาบีลาเนวี
Hello Hello အဲလာနေပြီပါ ဟယ်လိုတခါမှလိုက်မလွင့်ဘူးဒီနေ့ကတော့မျက်မှန်လေးရောင်းမယ်ပေါ့နော်ဒီလိုမျက်မှန်လှလှလေးတွေရောင်းမယ်မျက်မှန်လှလှလေးအေးအေးနေเขาเขียนว่าอย่างลิกไทยนี่
น่ารักทั้งสองค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
မျက်မှန်လှလှလေးတွေရောင်းမယ်ဒီမျက်မှန်ကသူ့ရဲ့ကုတ်နံပါတ်က A တစ်သုံးလုံးပေါ့နော်သူကအဖြူရောင်လာမယ်ပြီးတော့အနီရောင်လာမယ်ပြီးတော့အနက်ရောင်လာမယ်ဒါကြတော့အရောင်သုံးရောင်ရှိရပေါ့နော်အဲ့ဒါအဲမျက်မှန်တကိုင်းကိုငါးကိုင်းဝယ်လို့ရှိရင်ပို့ခ free ပို့ခအဲဘာလဲအေးအော်နော် အလကားပို့ ပေးမှာအလကားပို့ပေးမှာ free ပို့ပေးမှာနော်အဲ့တခါမလိုက်မလား
ฟรีอะไร แค่
နည်းနည်းနေရခန့်နေ
ပုံစံမျက်နှာဝိုင်းလည်းရတယ်မျက်နှာဟို V shape လည်းရတယ် V shape လို့ ခေါ်လား
လောက်တောင်း နေပြီးသားပြီဆိုလို့ရှိရင်ခရီးထွက်ကြမယ်
ပင်လေတွေသွားကြ မယ်
ပင်လယ်တွေ သွားကြမယ်အဲ့ချိန်ကျရင်ဓာတ်ပုံလှလှလေးရိုက်ဖို့ဒီလိုမျက်မှန်လှလှလေးတွေနဲ့လမ်းကြမယ်လေနော်အဲအဖြူရောင်လေးလည်းအရမ်းမိုက်တယ်သူကဟိုဟာယူမယ်ဆိုလို့ရှိရင်လေအေတစ်သုံးလုံးအနီအဖြူအနက်အဲ့လိုမျိုးဟိုဟာ comment မှာမန့်ပေးလို့ရတယ်နော်ဟာဟာတွေပေးနေပြီးကြလို့ရှိရင်ဟိုဟာချက်ပေါက်မှာလည်းလာပြောပေးလို့လည်းရတယ်နော်ငါလက်ယူတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဟိုဟာအလကားပို့ပေးမယ်နော် free ပို့ပေးမယ်
တဆိုင်ကတုတ်လေးမျိုးရှိရနော် ဘယ်ဥစ္စာကြိုက်ရင်လဲ
အခုက အခုကဒီဥစ္စာဒီဥစ္စာလေးအရင်ပြပေးထားတာပါဟယ်လိ
အရင်တချောနေ ပြီတဲ့
ု ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဘုံချနိုင်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်အေးပထင်းနဲ့
ไปไหนค่ะ
เออခဏလေးနော်သီချင်းလေးဖွင့်ပြီး
โอเคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแต่ภาษาพม่านะคะ
သီချင်းလေးဖွင့်လိုက် အောင်မယ်
เดี๋ยวจะขอเปิดเพลงแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยให้มาดูอีกรอบนะคะ เพราะว่าเขาขายแบบว่า เอออันนี้ต้องการถ้ามีสีอะไรบ้างอะไรเงี้ย
Hello hello
ความหมายมันจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ อ่า มีสีแดง สีดำ สีขาว แล้วก็
Hello အပေးကြပါအောင် ရှင်
เอ่อแบบนี้ก็คือรหัสอะไรอะไรเงี้ยความหมายมันจะประมาณนี้นะคะ
ဒီမဲ့ အဖြူ ရောင်လေးလည်း အရမ်းလှ တယ်
เดี๋ยวจะเปิดเพลงแล้วนะคะขอปิดก่อนนะคะ
ဒီဟာ ကသူ့ရဲ့ကုတ် နံပါတ် က
เดี๋ยวให้มาดูอีกทีนะคะ
A တစ်သုံးလုံး
อ่ะ นี่นะคะ เมื่อกี้ได้ขายแว่นจบไปแล้ว ตอนนี้ก็ยังมีไลฟ์ยาวๆนะคะ เพราะว่า
น้องเออยู่นะคะน้องเอ
น้องเออยู่น้องอ้วนอยู่น้องอ้วนอยู่ <laughs> เพราะว่าจะไลฟ์ยำผักถั่วน้อยนะคะ วันนี้นะคะ
อันนี้ใครเขามา
สวยไหม วันนี้สวยไหมสวยจริง
สวยจริง เออเองถามเองตอบเองนะคะเนาะ สวยไหมสวยไหมคือสวยให้พี่ เอฟ ซี บอกนะคะว่าสวยสวยก็ไม่ใช่อะไรนะ จะมายำถั่วน้อยสดๆให้ดูกันว่า
ยังไม่มีคนดูเยอะก็เลยแบบ
ในเพจนะคะ เออ
โอ้นี่ไง
ก็เลยจะแชร์
ขาดอยู่นะ
สวยสอเสือนะคะ ไม่ใช่ชอชิง
หาสวย ก็จะไลฟ์ให้พี่ๆทำตามที่ในไลฟ์เอ่อในเพจใน Facebook นะคะ ว่ายำแบบไหนวิธีการยำแล้วจะมายั่วน้ำลายพี่ๆนะคะ เออ ก็เลยแบบทำตั้งแต่ยังตะวันไม่ตกตอนนี้ตะวันเริ่มจะตกแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้เพราะว่าเน็ตตอนนี้มันไม่ดีเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ ก็ทำกันอยู่ ว่า จังใด ว่าจังใด
อันนี้ของใครอ่ะ
ของปีเหมย
อันนี้อ่ะ
อันนั้นจอมอันนั้นของปีอันนั้น
สื่อกันกดอัน
เถอะเถอะ อันนี้ก่อนแล้วอ่ะอันนี้จอมซื้อให้พี่เหมยก่อนแล้วเออ ไปถ่ายคลิปนะ TikTok
แม่น
อ่ะไปแอบส่องนะไอ้ TikTok ไว้ ไปแอบส่องไว้ไม่ให้รู้ตัวนะ เอ้ย
ไม่แชร์ไหมอ่ะ
ตาสวย
เน็ตมันเลียโซ
มายงมันตีนี้ วันนี้สาวชุดแดงมาสองคนนะคะ นัดกันใส่เสื้อ
อะไรอะ
แดงเหมือนกันเลยสองคนนะคะ ไอเรานี่อยู่ข้างๆนี่คนละสีนะเนี่ย
เทาอยู่คนเดียว
นี่สี
สีปุ๊
น้ำเงิน
เงินเท่าเพราะอะไรอ่ะ
อ๋อ
เห็นแล้วมันขาดอ่ะเป็นอย่างมันมมันไอ้ฟองหอมอะไรไง
มันซอยร้ายแค่ไอโฟนแต่มันดึงเน็ตเยอะหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้วัดผมมี ไม่เอาหน้าผาก
<laughs> มาส่องกระจกมาส่องกระจกให้พี่ๆดู เดี๋ยวคอมเมนต์มานะคะน้องเอวันนี้สวยไหม
ดูคอนแทคเลนส์จะไหม
<laughs> วันนี้แปลก
สูงมาก
วันนี้แปลกๆไม่ใช่อะไรนะคะใส่บิ๊กไอ
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยมันครบติด
มึงมึงมีมด นี่
โทรศัพท์มึงไม่เห็นอะไรมาได้ที่ไหน
<laughs> โอเค เดี๋ยวจัดการไลฟ์สดแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่นะคะ เบื้องหลังของการไลฟ์ทำผักถั่วน้อย เผ็ดมากนะคะ กิน กินอยู่นะคะ ก็ วันนี้เผ็ดนะคะ เพราะว่ายำเยอะมากนะคะดู เอาโต๊ะมาวางในสวนเลยนะคะ
กดไลค์กดแชร์กันให้หน่อยถ้าชอบ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะ คนที่กดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณมากนะคะ มันด้วย
<laughs>
เพลงดนตรีนี่มันยังเองถ่ายอ่ะ
คำใส่อันอื่นอ้อ
อร่อยนะเด้อร่อยนะเด้
ไม่ได้ไม่ว่า เผ็ดจนเต้นเลยเนี่ยเนาะเผ็ดจนเต้นไงเนี่ย กินมะเขือเทศผิวจะได้สวย ทำผักคน
ชวนยำเบียร์มาด้วยค่ะ
จ๊ะ
พี่เผาสวยเลยค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสาวน่ารักดีเก่ง
ขอบคุณค่ะ
ก็วันนี้เยอะนัดหมดเลย แล้วทำไปพอกินหน่อย
ได้ให้มา หืมเพลงเขา
กินข้าวเยอะ
อืม
กินข้าวเยอะ ใกล้หมดแล้วนะคะ ใกล้จะหมดแล้วค่ะ ยำเมื่อกี้ได้สองจานนะคะ จานตรงนี้หมดแล้ว
โหโอเควันนี้ทั้งวันคือแบบขายแบบ ดูใคร ไปนั่งกินแบบไกลมากนะคะเนี่ย
แต่ถ้าอยู่ในท่าขี้เหล็กนี่ได้กินนะคะ ถ้าอยู่ที่อื่นนี่กินไม่ได้
เมื่อกี้ก็
เอากำใหญ่ๆ
เสียงดังนะคะก็อยู่ไกลๆก่อนเมื่อกี้ก็ได้ไลฟ์มามา
คำใหญ่ แล้วก็ใส่ปาก แล้วก็
กินโชว์หน่อย เมื่อกี้ก็ได้พาแบบสาวไตหลงไลฟ์สดก็ได้ขายแบบหลังไลฟ์อยู่นะคะได้ขายแว่นอยู่
แค่ลง แค่ลงให้มาตักนะคะ
<laughs> น้องเอกินเยอะมากจานเดียวคนเดียวหมดเลย
บ้าสี่คน
เอ้ยคนเดียว วันนี้คือชุดแดงเหมือนปาร์ตี้แบบ
เดี๋ยวต้องยำอีกรอบแล้วค่ะหมด
ก่อนหน้าอะไรนะเออล่วงหน้าอะไรนะเออคริสต์มาสคริสต์มาสนะคะเหมือนเหมือนเลยว้ายหมดหมดหมดแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ย พี่หันพี่หมด อ่ะโอ้ย หมด หมดเลย โอ้ย มดกัดขา ดูนี่นะ มดแดง โอ้ดูเยอะแยะเลยโอ้มาเหยียบผิดที่นะคะดูตัวใหญ่มากโอ้ สวยสวยแล้วค่ะสวยคราวนี้สวย
อืม
มันครบยังดี ที่มันกัดแค่ตัวเดียว อร่อยครบดีนี่มัน บ่เจ็บกระเหือเลย
จะหมดแล้วนะคะ อืม
โอ้โหโปรโมทอ่าผักหมดแล้ว
โอ้ย หมดแล้วตรงนั้นมาเอาสองรอบแล้วเนี่ย
เมื่อกี้ยำแบบโอ้โหเยอะแบบเต็มนี่เลยนะต้องมียำรอบสอง โอเค เดี๋ยวให้มาดูกันอีกทีนึง เพราะว่าเดี๋ยวไปหามดก่อนนะมดเอาค่ะ ตอนนี้ก็ยังยำต่ออีกรอบหนึ่งนะคะ ฟ้าก็เริ่มมืดมาเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าเพลงแบบแดนแบบนี้มันจะมีลิขสิทธิ์หรือเปล่านะคะ ก็ลองเอาดูถ้ามันเตือนก็ลบแล้วก็ทำใหม่ตัดใหม่นะคะ โอเค ถ้าไม่ไม่เป็นไรก็ลงไปนะคะ
กินไม่พอนะคะยำอีกรอบนะคะ
นี่นะคะ วิธียำวันนี้คือเตรียมตัวชุดมา
เสร็จยังเสร็จยัง
<laughs> เหมือนเอ่ออะไรนะ
จะมืดแล้วนะ
จัดงาน เหลือคันหมวกคันหมดใส่ตะคอส เดี๋ยวจะเปิดแฟลชเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงแป๊บ อ่าเปิดโหมดเอชดี
สีสันก็ไม่รู้อยาก
อาร์ แล้วนะคะ ก็จะสั่นๆนิดนึงนะคะ จะสั่นตามแรงดูโน้มถ่วงนะคะก็
จริง นะ วออยู่ข้างๆชื่ออะไรครับ คนอยู่ข้างๆชื่ออะไรเหรอเนี่ยเหรอคะ
ถ้วยคำ
ช่วยคำค่ะ น้องจริงอะไรเหรอ มายำก่อนนะคะ ขาใหญ่ สีน้ำคม
อะไร
อยากสักขาโนขาใหญ่อยากไปถ่าย
เฮ้ยหาเนาะ
โอ้ยขาใหญ่ว่ะถามพี่พี่
ขา
เอฟ ซี ก่อน
เอาอันเลยวันนี้เห็นนัดกันมาเลย
ใหญ่จริงไหม
เอาไปนะ
ตอนที่ไหน
โอ้
นี่คอลลาเจนอะไรเหรอ คอลลาเจนผิวขาวนะคะ สิวก็หาย ผิวแห้งก็ดี
เราไม่มีสิวอ่ะ
ผิวแห้งก็ได้ค่ะ มันจะชุ่มชื้นนะ
น้องกิน
คอลลาเจน
คะ
อร่อยแต่พี่น้ำลายไหลตาม
ฮ่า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 
คนอยู่ข้างๆชื่ออะไรคะ
อร่อยมาก
อร่อยมากจริงๆ นี่ลูกเราเองเหรอที่ท่าน ตายแล้วมันหายหมดอะไรกัน
มาเลย มาเลย ก็มันมีเนี่ยเป็นมาตึกมาก็เพื่ออะไร
อืม มะเขือเทศนี่ก็อร่อยอย่างจ้าใส่ได้ทั้งหมดแล้วเนาะ ใส่ โอ้ที่โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะผักเข้าไป แล้วก็ใส่ มะเขือเทศเข้าไป ใส่ไปสองลูกนะคะ ลูกใหญ่ๆไปเลย ผิวจะได้สวยๆนะคะ หอมแดงก็ใส่ไปแล้วนะคะหนึ่งหัวนะคะหอมแดง
โอ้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  ไปกดโดนอะไรไม่รู้
เออเออมันเรียบร้อย ได้เลย
ล็อกไปแล้วอ่ะ เมื่อกี้กดโดนนะคะ
ใส่เข้าไปนะคะ
กลัวเสียงมันดังตรงนี้นะคะ ก็เลยพยายามปรับ
แล้วก็ใส่พริกไปหกเม็ดนะคะ
ไม่อยากอยู่ใกล้นะนะคะ กลัวเพลงกลัวเพลง <laughs> อยู่ไกลๆค่ะจะได้เห็นแบบสวยๆทั้งสองคนนะคะ
ใส่พริกเข้าไปนะคะ ใครชอบ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ
ข้างล่างก็ดำเหมือนกันนะคะรองเท้าบูทเหมือนกันนะคะแล้วก็เสื้อแดงเหมือนกันอีกนะคะเนี่ย แต้ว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  แม่ค้ายำไปเต้นไปนะ
ค่ะก็อยากเต้นแล้วไม่เฮ้ยเดี๋ยวมือหายทำไงอะมือหายทำไงอะ
<laughs> เดี๋ยวมือหายไปสองนิ้วนะ
โต๊ะมันไม่ค่อยแข็งแรงนะคะมันก็เลยอย่างนี้ไปเลยอะ ไงจาน
อ่ะตอนนี้ดูท้องฟ้าก็เริ่มมืดเพราะว่ามีแสงไฟจากโซลาร์เซลล์นะคะก็เลยสว่างไสวนะคะตอนนี้ก็ยังไลฟ์กันอยู่นะคะยำเสร็จแล้วไปไปชิมกันดูนะคะไปดูกล้องนะมีคนดูกี่คนเอ่ย
อ๋อ
สามสิบเจ็ดคนนะคะไป
ร้อนมาก
ชิมดู
เมื่อกี้อะ เจ้าของน้ำหอมลงแล้วนะคะ เน็ตไม่ดี ก็เลยลงไม่ได้ ก็เลยทำหน้าหาย
อ่ะดูสาวแต่ลงว่าไงอร่อยบอ
อร่อยมากนะคะ
นี่ อืม อร่อย
อืมขอมาดูคอมเมนต์แป๊บหนึ่ง น่ากินจริงจังที่รัก
นี่นะคะต้องกินมะเขือเทศนะเพราะว่าผิวจะได้ดีๆนะคะอ่ะคำใหญ่ๆเลยนะคะ อืม เดี๋ยวไปถ่าย จากด้านนู้นพี่ๆจะได้เห็นแบบ แสงสว่างมาทางนี้นะคะจะได้เห็นแบบชัดๆนะคะ เดี๋ยวดูเขากินไปก่อนเดี๋ยวน้ำลายไหลไปก่อน
นี่ค่ะเสียงมาเยอะ
มาเอาแท้นี้วันกันนะมา
มากินยังอ่ะ
วันเลยเจ้า
ยำรอบที่สอง
เนี่ยนะคะ แม่ยังนั่ง <laughs> ยำรอบที่สองอร่อยอร่อย เพราะว่าอันแรกนี่ก็คือมันเยอะเกินยำแบบ
ส่งไม้ด้วยหนึ่งจาน
เต็มถาดอันนั้นนะคะ
ส่งไหนฮะส่งไหนฮะหนึ่งจาน
มันก็เลยแบบเครื่องปรุงมันจะเปรี้ยวไปนิดนึงนะอันนี้อร่อยอร่อยแล้วนะคะ
เปรี้ยวขมเปรี้ยว
มัวแต่มอง
รู้คนกิน
หน้าแม่ค้าเลยจำไม่ได้เลยจำอะไรไม่ได้อะ
ไม่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์นะคะเพราะว่า
ย
<laughs> มัวแต่ยำแล้วก็กิน อิ่มแล้วน้องใหม่อิ่มแล้วเรียบร้อยกินข้าวเสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
ำใส่สีแดง ทั้งสองใช่แล้วเนาะวันอาทิตย์วันนี้ใส่สีแดงใช่แล้ว
เออ
ถูกต้องแล้วค่ะวันนี้เป็นวันอาทิตย์เราใส่สีแดงด้วย
วันอาทิตย์สีแดง นี่อร่อยจริงๆอร่อยจริง
เมื่อกี้นี่แบบข้ามไม่ได้ไงตัวนี้รู้ว่ามันเป็นสองจานก็เลยรู้
ๆเออ
มันข้ามไม่ได้ ใส่มั่วไปเมื่อกี้ เมื่อกี้ยำมั่วนะคะ
ยำมั่วตำยำซั่วตำมั่วตำ
ดูตัว ดูตัวเราเหมือนคน
ถึงเขามั่ง
คนบ้าเนาะ
มั่วยังเบลครัวไปนึง
ดูตัวเราเหมือนคนบ้าเนาะ
โอเค เดี๋ยวค่อยมาล่ำลากันนะคะ ดูกันแค่นี้เนาะ พอแล้วเนาะ เดี๋ยววันหลัง
ไปแล้วนางไม่
ต้องมีมาดูทุกวันแน่ๆ เพราะว่า น่าจะแบบ
เอาที่สบายใจ
เออสองสามวันมาไลฟ์ครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ กินก่อนกินก่อนเดี๋ยวไม่ได้กิน โอเคนะคะ ตอนนี้ก็มืดสนิทท้องฟ้านะคะก็อียู่ที่โซลาร์เซลล์ก็เลยสว่างนิดๆยังไม่เลิกกันนะคะ
สวัสด คนที่เพิ่งเข้ามานะคะสวัสดีนะคะ
ตอนนี้ยังใส่แว่นกันแล้วก็
สวัสดี
ไลฟ์อยู่เลยนะคะ ก็จะมาล่ำลาพี่ๆก่อนแล้วนะคะ เพราะว่า ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปแบบให้เต็มที่แบบให้ละเอียดนะคะ เพราะว่าต้องไลฟ์สดแล้วก็ลืมไปเลยนะคะ แล้วก็เปิดเพลงอะไรอย่างนี้ แล้วก็ขายแว่นไปทำไปอย่างนี้ก็เลยแบบมันแบบไม่ค่อยได้เห็นกันเยอะๆนะคะ ก็เลยแบบ
ไอตัวแรกนี่เนี่ยน้องหอมสะกดไม่เป็นนะคะ
เดี๋ยววันที่ว่างๆจริงๆ ถ้าไม่ไลฟ์สดอะไรอย่างนี้ให้ดูกันเต็มที่นะคะ
ใช่ ต้องไปหาหมอแล้วค่ะ
เพราะว่าไลฟ์ไปคุยกับลูกค้าไปแล้วก็ลืมสนิทเลยนะคะ
ลองซื้อยา
ว่าจะมาไลฟ์นี่นะคะ
นะคะ
แว่นสวยไหมคะ คือสาวไตหลงเขามาขายแว่นนะคะก็
หมายเลขบัญชีหรือเปล่า
ช่วยๆกันขายให้นะคะ เมื่อกี้ก็ไลฟ์สดช่วยๆกัน โอ้โห
ถามได้เลยค่ะได้เลย
ไปค่ะ เดี๋ยวด่านเปิดเตรียมไปทะเล
น้องหอมก็จะเป็น
เตรียมแว่นไปทะเลกันนะคะ
พ่อน้องเหมยกำลังจะปิดคลิปอยู่นะคะ
ทะเลเอาทะเลพม่าให้รอดก่อนนะคะ น้องเหมยยังไม่เคยไป
ได้ค่ะมีพี่สาวอยู่ที่แม่สายอยู่ค่ะเดี๋ยวจัดส่งให้นะคะ
เดี๋ยวทะเลไทย เลเอ่อค่อยตามมานะคะ ไปทะเล
เป็นน้ำผึ้งนะคะยาสีฟันใช้ดีมากขนาดลูกของน้องหอมยังชอบเลยนะคะพอดีเขาให้ตัวอย่างมาขวดเล็กๆอะค่ะ
พม่าให้รอดก่อนนะคะ เพราะว่าทะเลพม่าก็ยังไม่เคยไปนะคะ
ขวดเท่านิ้วก้อยเนี่ย
เตเตวเตวเตว
เขาเอามาให้ทดลอง
มันกันอยู่นะคะ
แล้วน้องหอมก็เลยให้ลูกคนเล็กอะแปรงดู
ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะแต่ว่าเออสนุกสนานกับพี่พี่
บอกว่าไม่
เอฟซีที่มาดูแบบไลฟ์สดอะไรเงี้ย
ชอบบอกว่าลองดูลูก
ก็เลยแบบ
แล้วนี่ให้ลองครั้งเดียวเดี๋ยวตื่นมาพรุ่งนี้เช้าน้องหอมเอาวางไว้ที่ในจานน้องหอมไม่เห็น
ตืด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  <laughs> เหมือนคนแบบถ้าพี่ๆบางคนไม่รู้นี่ก็คือแบบโอ้ยกินกันไปหมดกี่ขวดแล้วเมาหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่จริงยังไม่ได้กินนะคะ
แล้วก็เลยถามว่าแม่ ยาสีฟันหายไปไหนอ่ะ
เพราะว่ามาสนุกสนานกับพี่ๆ
ผมหาไม่เจอ
เอฟซี นะคะก็เลยแบบเออจะประมาณนี้นะคะเนี่ย
คือลูกติดใจนะคะขนาดเด็กยังแปรงได้นะคะใครมีลูกที่บ้านก็ให้แปรงได้ สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมกันนะคะ
ให้ ที่น้องเหมยหยุดนี่ไม่ใช่อะไรให้ฟังเจ๊หอมไลฟ์อยู่
เป็นคนพม่าผมก็ ก็ ภาษาไทยไม่ค่อยเก่ง
มีอะไรอ่ะ
ผมก็ทำงานอะไรเหมือนเนี่ยทำงานอะไรนะอยู่
ผมเป็นคนพม่า ผมก็เขียนภาษาไทยไม่ค่อยเก่ง ผมก็ทำงานอยู่ที่เราไง ผม ชื่อ
ใจใจ
ใจใจ รักพี่สาวคนนี้ชื่ออะไร
ที่ พี่สาวคนไหนคนไหนคนนี้เหรอ
พี่สาวคนนี้
คนนี้เหรอ
โอ้ยเจ๊หอมอ่านไม่รอด เราต้องไปอ่านให้นะคะ
นี่เหรอคะเจ้าหอมนะคะ
โอเค เหนื่อยมากแล้ววันนี้ก็
แล้วก็อะไรคน
จะขอตัวล่ำลาพี่ๆนะคะ พรุ่งนี้มาเจอเราอีกวันหนึ่งนะคะ ก็ ก็อยู่บ้านไปวนไปก็จะบ้า
นี่มาอ่านนี้ให้หน่อย
จะบ้าขึ้นทุกๆวันแล้วนะคะ
อ่านว่าเขาเป็นอ่านว่าเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะหายแล้วน่ะ
คนเต้นอยู่ข้างหลังชื่ออะไรคะ
ชื่อคำค่ะ ชื่อคำนะคะเคยคำนะคะ
นี่นะคะ ก็บ้าก็บ้าไปทุกๆวันแล้วนะคะ เพราะว่า
คนดูน้อยมากเลยนะคะ
ร้านก็ไม่ได้ไป ตื่นเช้ามา
มากเลย
แต่งเนื้อแต่งตัวมาแต่บ้านเจ๊หอมแล้วก็มาบ้ากันทุกวันนะคะเต้นติ๊กตอกแล้วก็
ก็เลยก็เลยก็เลยไม่มีกำลังใจนะคะ คนน่าจะเยอะนะคะ คนน้อยเนี่ย
ไลฟ์สดช่วงนี้ก็ไลฟ์บ่อยนะคะเพราะว่าว่างจริงๆไม่ได้ไปไหนก็
พูดแล้วเนี่ย เหนื่อยแล้วนะคะ ถ้าคนเยอะนี่มีกำลังใจก็อยากพูดนะคะ
ไลฟ์ขายของกันนะคะไลฟ์ขายของกันนิดๆนะคะ ก็เลยแบบเหมือนรู้สึกว่าบ้าขึ้นทุกวันแล้วนะคะ
แหมยิ้มยิ้มให้หน่อยคำสวย
ฮัลโหลค่ะสาวสาวไตลงยังยังอยู่กับเรายันหวาเออ
โอ้ ยอย่างนี้หน่อยโอ้ยหน้าใหญ่อะไม่เอาอย่างเงี้ยหน้าใหญ่เกิน หน้าใหญ่ไม่เอา
ดูนะ
หน้าใหญ่เกิน
สวยกันทุกคนเออยามค่ำคืนก็ไม่หวั่นนะคะใส่แว่นโชว์
ไม่ใช่นะคะ นอกกล้องเนี่ยหน้าไม่อย่างนี้นะคะ ในกล้องหน้ามันใหญ่
ใส่แว่นอยู่นะไม่ใช่กลางวันก็ใส่แว่นนะ
หน้าใหญ่ ไม่มืดนะคะ ใส่ได้นะคะ เนี่ยเมื่อกี้กันแสงไฟด้วย โอ้ยใส่ก่อนดีกว่า กันแสงไฟหนา นี่ เออ
นี่สีแดงสีขาวมีสีดำนะคะโอ้ครบรสครบรสนะคะก็ไม่ได้ใส่เสื้อแดงกับเขามาก็ใส่อันนี้สีแดงใส่เสื้อสีขาว
สีแดงสีขาวสีดำนะคะ เหลือสิบคนหายไปไหนหมดนะคะ
โอเคค่ะ จะเริ่มไลฟ์จริงๆแล้วนะคะ เดี๋ยววันหลังพรุ่งนี้
เฮ้ยเพลงหายเพลงหาย
จะทำอะไรค่อยมาติดตามนะคะ ก็บ้าอย่างนี้ไปทุกวันนะคะ อยู่แต่บ้านไปนะคะ บ้าอย่างนี้ไปทุกวันนะคะ
ขึ้นลงลงนะคะคนก็ขึ้นขึ้นลงลง
โอเคนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องเหมยด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะกดกันไปรัวๆนะ
สวัสดีค่ะทุกคน
กดแชร์กันเยอะๆให้ด้วยนะคะ
กิน
ยี่ดัน
ไรน่ารัก
sub น้องเหมยหน่อยนะคะ
คนเลยกินอันนี้ไงคะ
ก็จะขอบคุณยิ่งยิ่งนะคะก็
คอลลาเจนค่ะ คอลลาเจนกับ
จะ ให้แบบเออ
นะคะ
สาวไตหลงมาออกคลิปกับน้องเหมยบ่อยๆนะ เพราะว่าช่วงนี้เขาก็ว่างถ้าเขามาก็น้องเหมยก็จะถ่าย
ต้นอ่อนโต๊ะเหมียวนะคะ
กับสาวไตหลงของเราเองนะคะก็จะให้ดูแบบเต็มอิ่มไปเลยอยู่บ้านก็ดูแต่หน้าเดิมๆก็เบื่อ
แล้วก็นี่ค่ะ คอลลาเจนนะคะ อันนี้มาทาสวยๆนะคะ
มีสาวไตหลงมาเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็ อ่าคลิปนี้ก็จะสดใสขึ้นเยอะนะคะก็ไปจริงๆแล้วนะคะพูดเยอะเจ็บคอเดี๋ยวพี่ๆรำคาญนะคะ
แล้วก็ใช้เซรั่มนะคะ ของขาดนะคะ ยังไม่มาถึงนะคะของขาดนะคะ
บางท่านก็บอกว่า อ่าไปตามถนนอะไรอย่างนี้นะคะ
อ่า เมื่อยอ่ะ
พูดเยอะเกินไป อะไรประมาณนี้นะคะก็เลยแบบ
เรียงเนี่ยเธอ นาทีขาดหายแล้วไม่รู้เน็ต
ขอตัวไม่ค่อยพูดเท่าไหร่แล้วนะคะ <laughs> ก็พี่ๆเขาว่าเนาะก็เอ่อการทำคลิปก็เอ่อพูดเยอะก็มีคนชอบ พูดเยอะเกินก็ไม่ชอบก็อาจจะมีนะคะ ก็ทำอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยล่วงหน้าด้วยนะคะทำอะไรที่แบบ เกินหรือขาดขาดเกินเกินหรือไม่ชอบอะไรก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคน
อ๋อ
ที่มาดูขอบคุณมากๆนะที่มาดูคลิปน้องใหม่นะคะขอบคุณค่ะ
นี่ชื่อเอทวย เอทวยเอทวยว่ะเฮ้ยตายแล้ว พูดผิดอ่ะ
เอ่อยินดีละไลค์ขอให้ไปแล้วขอ
ผิด ชื่อถ้วยคำ
เนื้อขอย
อันนี้ชื่อหอม อีกคนนึงชื่อเหมยนะ
Hey, I do it for love. I do it for love. I put on for my city, you know I always.